เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลความรู้ในเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะครับมาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจนะครับอยากจะมีเงินบำนาญไว้ใช้ตอนที่เราอายุหกสิบปีหรือจากการที่เราเกษียณจากการทำงานไปแล้วเนี่ยนะครับโดยที่เราไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับเราลองมาดูข้อมูลตรงนี้ดูนะครับว่าวิธีการสมัครทำอย่างไรแล้วการที่เราจะได้รับในเรื่องของเงินบำนาญในช่วงเกษียณนั้นจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับใครบ้างมีสิทธิ์ที่จะสมัครเข้ากองทุนการออมแห่งชาตินะครับครับในเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาตินะครับเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายพระราชบัญญัติการออมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยเขาเริ่มเปิดกองทุนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะครับเป็นกองทุนที่เปิดโอกาสให้คนไทยที่เป็นแรงงานนอกระบบนะครับนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาวินมอไซค์รับจ้างทั่วไปผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับได้มีการออมเป็นหลักประกันรายได้ไว้ในวัยชรานะครับได้มีเงินรายเดือนใช้หลังอายุหกสิบปีนะครับทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์สมัครนะครับก็จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับมีสัญชาติไทยนะครับอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอสอปพรเป็นอชเป็นลูกจ้างทหารกองประจำการนะครับหรือเป็นนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรหรืออาชีพค้าขายรับจ้างทั่วไปหรือขับรถรับจ้างก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับผู้ประกันตนจ่ายเองเดือนละเจ็ดสิบบาทได้รับเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยตายพิการและไม่มีบำเหน็จบำนาญนะครับอันนี้สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับนี่คือผู้ที่มีสิทธิ์จะสมัครได้นะครับส่วนผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครมีใครบ้างนะครับผู้ที่สมัครไม่ได้ได้แก่ข้าราชการประจำหรือสมาชิกกบขนะครับที่มีบำเหน็จบำนาญหรือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิ บเก้า มาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สาม และพนักงานบริษัทองค์กรรัฐวิสาหกิจที่มีกองทุนเงินสำรองเลี้ยงชีพนะครับสำหรับผู้สมัครสมาชิกนะครับก็จะได้สิทธิในการได้รับเงินสมทบจากรัฐบาล หรือทุกครั้งที่ส่งเงินสะสมจะได้รับเงินสมทบในเดือนถัดไปตามช่วงอายุตามเงื่อนไขที่กอช หรือกองทุนการออมแห่งชาติเขากำหนดนะครับ เช่นช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีและอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ สมาชิกส่งเงินสมทบขั้นต่ำนะครับ ปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับครับสำหรับเงินสมทบจากภาครัฐก็จะมีอัตราส่วนต่างๆดังนี้นะครับก็คือ หกร้อย บาทต่อปี เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปีหรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ ครับสำหรับในกรณีของนักเรียนนักศึกษา ที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมหรือกบข.นะครับก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาในสถานศึกษาเนี่ยนะครับนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะครับสามารถสมัครออมเงินกับกอช.นะครับผู้สมัครต้องไม่มีสวัสดิการใดๆจากรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะสมทบเงินให้ตามช่วงอายุเมื่อเด็กนักศึกษาเรียนจบนะครับเข้าสู่ระบบการทำงานมีสวัสดิการจากหน่วยงานหรือรับราชการเด็กนักศึกษาจะส่งเงินออมสะสมต่อก็ได้นะครับหรือไม่ส่งต่อก็ได้เนื่องจากรัฐบาลสมทบให้ทางสวัสดิการอื่นแทนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่ออายุครบหกสิบปีเนี่ยก็จะออกจากระบบนะครับและได้รับเงินบำนาญรายเดือนนะครับ สำหรับในเรื่องของการได้รับเงินคืนนะครับทางกองทุนการออมแห่งชาติเขาจะส่งจดหมายถึงสมาชิกล่วงหน้าสามเดือน นะครับเพื่อแจ้งให้สมาชิก ยื่นเอกสารขอรับเงินเมื่ออายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับ ครับเมื่ออายุครบหกสิบปีก็จะได้รับเงินคืนนะครับเป็นเงินสะสมบวกกับเงินสมทบจากภาครัฐนะครับแล้วก็จ่ายเป็นเงินบำนาญเป็นรายเดือนให้ทุกเดือนนะครับกรณีเสียชีวิตนะครับก็จะได้เงินสมทบบวกกับเงินสะสมของเรานะครับเป็นเงินก้อนจ่ายครั้งเดียวกรณีลาออกนะครับก็จะได้เป็นเงินก้อนจ่ายให้ครั้งเดียวนะครับเป็นเงินสะสมของเรานะครับที่เราจ่ายสะสมไปนั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องของวิธีการสมัครและการส่งเงินนะครับสามารถสมัครได้ทางธนาคารต่างๆเช่น ธนาคารธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือที่ เทสโก้ โลตัสนะครับ หรือที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือสถาบันการเงินชุมชนที่เข้าร่วมนะครับ และเครือข่ายรับสมัครทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการส่งเงินนะครับ การส่งเงินเนี่ยส่งที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งที่ที่เราสมัครนะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรไปได้ที่สายด่วนเงินออม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ และนี่ก็คือในเรื่องของ กองทุนการออมแห่งชาตินะครับ หรือกอช นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ ที่เป็นแรงงานนอกระบบนักเรียนนักศึกษา พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระต่างๆนะครับ ที่ อยากจะมีหลักประกันรายได้ในวัยชรานะครับ โดยมีเงินรายได้เป็นบำนาญรายเดือนในช่วงอายุ หกสิบ ปีนะครับครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงแต่ท่านกดติดตาม เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ